สวัสดีค่ะ วันนี้มาตัดไหม เคสเสริมจมูก ตัดปีก ครบ สิบสี่ วันแล้วค่ะ ปัญหาคือปีกจมูกบานค่ะ ไม่ค่อยมั่นใจ ก็มีเพื่อนเคยทำที่นี่ค่ะ เห็นเพื่อนทำได้สวยก็เลยอยากมาทำบ้าง ก็มีเพื่อนบอกว่าสวยขึ้นหน้าเปลี่ยนตอนนี้ค่ะ ก็ถ้าใครอยากมาทำก็แนะนำมาทำได้เลยนะคะ บริการดีมากค่ะ ดูแลดี ถามตลอดว่ายังไงยังไง ดูแลดีค่ะ